สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระผงหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ รุ่นมั่งมีทวีคูณ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระนะคะมีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปเกือบสองเท่าค่ะ สภาพองค์พระสวยสมบูรณ์นะคะ เป็นเนื้อผงว่านค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ก พระเครื่องสามารถทัก เมสเซนเจอร์ ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ